คุยนามพูน ซักปุ้ยซักปุ้ย
มามาพี่น้อง มาพี่น้องมารับ
เงินเด้
มารับ มารับคม คมมาหยัง คมคือตัดหญ้าพี่น้อง เมื่อวานในไปตัดหญ้าเมื่อวาน
ไอ้
เมื่อวานตัดหญ้าโยนทางนะเปลี่ยนบ่เห็นบ่ไก่ลูกแม่
เห็นอยู่
นั่นแหละเปลี่ยนดีอยู่บ่ตะบอง
ว่าผู้ใดตัด
ไม่ถ้าได้เฮาได้เห็นน่ะเปลี่ยนเบิดยังวะ
แผ่นโลดสบายเหลียวเบิ่งสะอาดตา
มัน สิ สิตัด ตัดจำมาซะตัดจำมาได้เมื่อวานเนี่ย
เขาอยู่ที่รถที่ดิน
ตัดถุยใส่ขี้ดินเลยเมื่อวานนี่
เออ
มึงกินแล้วผมมึงเบิดเลื่อยเขาสิ
มันบ่เข้าเขาก็แปลงไม้มันยากอย่าง
โอ้ ใบเลื่อยผม ตำหินนะพี่น้องนะ
เออมันก็มีเบิดเลยเนาะ
คลิปนี้สิมารับใบเลื่อยแบบง่ายๆให้พี่น้องเบิ่ง แบบรวดเร็วทันใจพี่น้องนะ นี่ใบใบสั้นพี่น้องใบแถบมากับเครื่องนั่นแหละพี่น้อง เครื่องสองอย่างว่าวันนี่พี่น้องนี่แหละเฮาก็พลิกนี่พี่น้อง เฮาก็พลิกจังซี่พี่น้องอืมอืมอืม หั่นหัวหั่นหั่นหั่นดำลงพี่น้อง หั่นดำลงเนี่ยเอาทางเตอมาเจียพี่น้อง อืมเตรียมอุปกรณ์มาแล้ว รวดเร็วทันใจพี่น้อง คมกริบเลยพี่น้องนี่เจียเจียไป
อืม มันมีหินเจียอยู่มันบ่ยากดอกเจียเขาเดียว
อืมน้องใส่หินเจียวพี่น้องถ้า ถ้าเป็นพวกอันเฮาไปตัดหน้าก็เฮาก็ใช้แต่ใบเงี้ยๆพี่น้องแต่ใบเงี้ยๆถู กวดกวดสองบ้านรถแต่ว่าเฮา เฮามันอยู่บ้านเฮาต้องใช้ความรวดเร็วพี่น้อง ใส่หินเจียพี่น้องนี่แหละ ต่ำเมื่อวานเนี่ย ปูก็ด้วยพี่น้องใส่อยู่ข้างทางกันเปลี่ยนพี่น้อง นี่น้องเอาลงจำเลยพี่น้อง หญ้าสิละเอียดดินเฮาสิฟุ้งก็ใจจุยเลย ปานว่าพรวนดินหมดเลยพี่น้อง เอาสิมาเจียตรงนี้พี่น้องเจียไตนี่เฉพาะนะมุมเจียตัวนี้
เหลือบ่มีบ่เบียร์
เจียตัวนี้ เรามีตลอดแล้ว
เบียร์ขอซื้อน้ำมันที่ละ
มีเขาปลูกไว้อยู่ดอก เขาบ่คาดเอาซุมเนี่ย
คุณก็สู้ผมต้องปลูกละ
อืม น้อง
เขาตะลิดอยู่ฮะ
เดี๋ยวมาเจียหาเบิ่งน้อง รับคมใบใบอันยังใบตัดหญ้าพี่น้อง ใบเทพมาน้ำมันเลยพี่น้อง ถ้าเขาจะใช้อัน ใบแบบมันยังบ่เฮาอันนั้นมันมันมันบ่เจียวพี่น้องมันบ่แห้งพี่น้อง สู้ใบแบบนี้บ่ได้พี่น้องตัดหญ้าแบบ กระจุยกระจายเลยพี่น้องแบบ เอาแบบคล้ายๆแบบพรวนดินอะไรพี่น้อง ตัดมันพร้อมพี่น้องแห้งพี่น้อง ทังทังสรุปพี่น้องสองจังหวะนะ นั่นแหละ
อันนั้นมันยาวโพดไปแป้น
สองจังหวะ สองจังหวะพี่น้อง <coughs> ใส่มาจักปี มันสิเข้าปีที่สี่ที่ห้าแล้วนะปีที่สี่ปีที่ห้าแล้วนะ เปลี่ยนแต่คาบูพี่น้อง คาบู คาบูเรเตอร์ตัวนี้พี่น้อง คาบูเรเตอร์ตัวนี้นั่นแหละ เติมน้ำมันใส่พี่น้อง ซ่อมง่ายพี่น้อง ซ่อมง่ายอยู่ เปลี่ยนแต่นี่นะพี่น้อง มันมีปัญหากับก๊อกพี่น้อง สองจังหวะนี่คือมีปัญหากับก๊อก คาบูนะพี่น้องอันอื่นไม่มีปัญหาพี่น้อง ท่านอันอื่นยังทนพี่น้องท่านได้เปลี่ยนเลย ก๊อกนี่ทน นี่แหละตัวลูกปืนอยู่นี่ทนพี่น้อง ทน นี่มันหลับให้พี่น้องเบิ่งก่อน โอเคพี่น้องรวดเร็วทันใจพี่น้อง คมกริบพี่น้อง พอพี่น้องครับนี่ คลิปนี้ก็ซับในก้อนพี่น้อง ใส่ลูกหมูเจียพี่น้อง ขอบคุณหลายๆครับ เจอกันคลิปหน้าครับ กับเทคนิคต่างๆพี่น้องเดี๋ยวจะบอกอีกคลิปหนึ่งพี่น้อง